นี่นะคะ วันนี้หนึ่งอีกกิจกรรมนะคะ คือจะมาซ้อมบอลนะคะ สนามที่นี่นะ ตอนนี้ก็แปรสนามเป็นที่เล่นว่าวกันก่อนนะคะ วิ่งว่าวกันก่อนรับลมช่วงหน้าร้อนนะคะ และนี่คือน้องพอใจ แล้วก็มีพี่คิว แล้วก็มีเพื่อนพี่คิวอีกคนนึงนะ นะคะ น่าจะเป็นเพื่อนพี่ ภูมิใจนะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมยามว่างนะ สำหรับคนนะคะ ครอบครัวที่ เขาพาเด็กๆมากันนะคะ นี่น้องกำลังเอาว่าวลงกันนะ ถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ในช่อง พี่ Pomjai nongporjai ด้วยในกิจกรรมวันนี้นะ วิ่งว่าวในรอบเย็นนะคะ มีที่ไหนวิ่งว่าวกันบ้างนะ มีที่ไหนเล่นว่าวกันบ้างนะคะ ฝากแชร์ประสบการณ์กันได้นะ ฝากแชร์กันนะคะ กิจกรรมในหน้าร้อนตอนนี้ทำอะไรกันบ้าง ครับ อ้าวพี่ต้นมา เพื่อนต้นมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็เป็นกิจกรรม เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนจากการวิ่งว่าวนะคะ ก็จะมาเล่นฟุตบอลกันต่อนะ ซึ่งน้องพอใจอาจจะแบบไป